สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Brown Sugar วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูนมชมพูหอมๆอร่อยๆกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรแก้วยี่สิบออนซ์นะครับหรือว่าแก้วยี่สิบสองออนซ์ก็ได้นะครับสำหรับให้ผมแนะนำก็คือจะเป็นแก้วยี่สิบออนซ์นะครับเพราะจะได้รสชาติที่เข้มข้นหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นครับสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรที่ขายได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วนะครับเพราะว่า เราทำการทดลองมาแทบจะทุกสูตรแล้วครับ สูตรนี้ผมว่ามันหอมแล้วก็ได้รสชาติของนมได้รสชาติของน้ำแดง ได้รสชาติของความหวานความนวลกำลังพอดีแล้วครับ สามารถขายได้เลยครับลูกค้ากินลูกค้าก็ติดใจแน่นอนครับก็ตามชื่อแหละครับนมชมพูเรากินนมชมพูเราก็อยากได้รสชาติของนมไม่ใช่ว่าเรากินนมชมพูแล้วได้รสชาติของน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่น้ำร้อนนะครับสูตรนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูวิธีการทำกันนะครับ มาดูส่วนผสมของนมชมพูกันครับ ก็จะมีนมสดเมจิฝาสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็น้ำแดงเฮโลบอย แล้วก็นมข้นจืดนมข้นหวานเราก็จะใช้เป็นของทีพอตเหมือนเดิมครับ มาดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเทนมสดเมจิฝาสีน้ำเงินนะครับไปที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ เน้นย้ำนะครับสูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำร้อนนะครับเราจะเน้นนมนะครับนมล้วนๆครับ ตามด้วย น้ำหวานเฮโลบอยนะครับอีกสี่สิบมิลลิลิตร นะครับความหวานเราจะได้จากตัวน้ำหวานเฮโลบอยแล้วก็นมข้นนะครับ ใส่นมข้นจืดของทีพอตนะครับ อีกห้าสิบมิลลิลิตร เพื่อเพิ่มความมันครับ ตามด้วยนมข้นหวานอีกสิบมิลลิลิตร นะครับนมข้นหวานก็จะเป็นของ ทีพอตเหมือนกันครับ ทางร้านเราจะใช้นมข้นจืดนมข้นหวานเป็นของทีพอตทั้งหมดนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ถ้ามีช้อนคนแบบนี้ก็ใช้ช้อนคนไปนะครับถ้ามีเครื่องตีฟองก็ใช้เป็นเครื่องตีฟองได้เลยนะครับ จะใช้เป็นตะกร้อมือเล็กๆแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ ทำให้ส่วนผสมของเราละลายเข้ากันง่ายดีครับ เราก็จะตีส่วนผสมทั้งหมด ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับตะกร้อมือเล็กๆแบบนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเมนูเครื่องดื่มนี้เวลาเราคนก็จะละลายเข้ากันดีนะครับ คนง่าย คนง่ายกว่าช้อนครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ที่ Lazada หรือว่า Shopee ก็มีขายนะครับ ท่านี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูนมชมพู สูตรนี้จะเป็นสูตรแก้วยี่สิบออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ แก้วที่เราใช้ก็จะเป็นแก้วแคปซูล ยี่สิบ ออนซ์นะครับ ปาก เก้าสิบห้า นะครับ เราก็จะเทนมชมพูของเราลงไป เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำแข็งไปอีกเล็กน้อยให้เต็มแก้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ จะราดด้วยนมสดด้านบน หรือว่าจะท็อปด้วยฟองนมก็จะดู น่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มมูลค่าสินค้าของเราด้วยครับ มาถึงขั้นตอนการชิมนะครับ เป็นขั้นตอนที่ผมชอบมากที่สุดครับ ก่อนจะชิมนะครับ ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับว่าหลอดของเราที่ใช้ก็จะมีอยู่สองไซส์สองขนาดนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ใช้เป็นหลอดเล็กนะครับ หลอด ศูนย์จุดแปด มิลนะครับสำหรับเมนูเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นชากาแฟหรือว่า นมชมพูนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าเราใช้หลอดเล็กดูด เราจะได้รสชาติของเครื่องดื่มที่เราดูดออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่างจากหลอดใหญ่ที่เราดูดนะครับ เพื่อนๆยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ลองเอาไปทดสอบหรือว่าไปทดลองดูนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมเมนูนมชมพูของสูตรของทางร้านเรานะครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะครับ สัมผัสแรกนะครับ ที่เราดูดลงไปก็จะได้ความหอมของน้ำแดงนะครับ ของ น้ำหวานเฮลูบอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยความหอมของนมนะครับ เพราะสูตรนี้เราจะ ใส่นมเมจิเป็นหลักนะครับ เราจะไม่มีน้ำร้อนมาเป็นตัวผสมนะครับ ก็จะได้รสชาติของนม ละมุนละมุนหอมนะครับ สูตรนี้ผมว่าเป็นสูตรที่หวานกำลังดีแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีลูกค้ามาสั่งเพิ่มหวานหรือว่าลดหวานก็ให้ลดที่ตัวนมข้นหรือว่าเพิ่มที่ตัวนมข้นนะครับ เพื่อนๆอย่าไปลดที่ตัวน้ำแดงนะครับ ให้ลดที่ตัวนมข้นเป็นหลักนะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่านมชมพู ถ้าเราอยากกินนมชมพู เราก็ต้องได้กินนมชมพูจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปกินนมชมพูแล้วไปเจอน้ำร้อนผสมเยอะๆกับนมข้น ผมว่าความรู้สึกมันจะแตกต่างกันนะครับ คือเราดูดนมชมพูกับดูดน้ำร้อนที่เป็นผสมนมข้น อันนั้น รสชาติมันจะแตกต่างกันแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อันนี้เพื่อนๆยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ลองไปทดสอบทดลองชงเปรียบเทียบระหว่างสูตรที่ใส่น้ำร้อนกับสูตรที่ใส่นมเมจินะครับ เพื่อนๆจะเห็นถึงความแตกต่าง และที่สำคัญนะครับ สูตรนี้เด็กๆจะชอบมาก แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยครับสำหรับเด็กๆ ดูดไปก็จะได้นมเมจิเต็มๆ ก็จะทำให้เด็กเขาหันมาดื่มนม หรือว่านมชมพูกันมากขึ้นนะครับ มีประโยชน์ต่อลูกหลานของเราครับ สูตรนี้ผมแนะนำนะครับ เป็นสูตรที่สามารถขายได้จริง เพื่อนๆไม่ต้องไปลองผิดลองถูกให้เสียเวลานะครับนำสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะครับ ส่วนราคาก็ เดี๋ยวผมจะคำนวณไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับเพื่อนๆไปลองทำแล้ว ได้ผลตอบรับยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราก็จะหาเมนูใหม่ๆ หรือว่า เมนูที่มีประจำร้านของเรามานำเสนอให้เรื่อยๆครับสำหรับทุกเมนูนะครับที่เรามานำเสนอให้เป็นเมนูที่เราทำขายจริง ไม่มีกั๊กครับ บอกหมดทุกสูตรครับ เป็นเมนูสูตรที่เราทำขายจริงทั้งหมดในร้านของเรานะครับ อันไหนดีเราก็พยายามนำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ